สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร สุขภิมุข วันนี้ผมจะมา คีย์และต่อวงจร เรียงลำดับแบบ Manual ครับ วัน อ่าเราจะมาคีย์วงจร PLC เรียงลำดับ แบบ Manual กันนะครับ
ตังยุ่งบ่ต้องเอากะผมเสียอะไร
กูหยุดกำ
พี่อ่ะ เฮ้ย แล้วแม่นดีผัวเขา อ้าวเจอแล้วเจอเฟซปีแล้วโอ้ย ที่เกาหลีแหละ ที่เป็นภาษาเกาหลีแหละ อ้าว
แม่นแล้ว
โอ้แม่นคนแล้วนี่ เป็นเรียนมวแหละเนาะ ปีเรียนมวแหละ แหมหาว่าแล้ว แม่นหมดแล้วปีนี่ เอา ไม่ใช่ ปีโวนมีขี้แมลงวัน ปีจีเบลแหละ ที่ตอบใจกันถ้ากินมาย่างทั้งหมด ที่ตอบใจกันแล้วเร็ว ขนมเค้กก็มันจริงเหรอ ทำไม Happy Birthday เสียดัง ทุกประมาณ แล้วปีจริงนึงแบบคิดจะมา Happy Birthday คิงในเฟซเลยครับ
แล้วก็ คีย์วงคีย์วงจรเสร็จแล้วนะครับ
โอ้แม่นคนแล้วคนนี้เลย
มา ต่อวงจรกันแล้วกันนะครับ
วันวันแข่งมาด้วยเลย คุณแผนกมาเสียเจียวจะเลย ที่มันได้ลงอ่ะ มันติด แล้วแหละมามา
ออโต้
อ้าว ถ้าลงตีคลิป โอ้ดูดิ
มันมีกี่คลิป
มีคลิป
อย่าไว้
เลย
พูดจริงอ่ะอันนี้อ่าอ่าของพี่ชาย นี่มันจะซาเดลต้านะโคตรนะ มันจะรันสองตัวคือไม่ได้ที่หนึ่งกับไม่ได้ที่สอง แล้วพอปุ๊บทำงานไม่ได้ที่สองรับแล้วไม่ได้ที่สองจะทำงาน
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
เนี่ย ซาเดลต้าเอามันที่ที่มาเลย
กด สอง
กดหนึ่งตัวเดียว
กดหนึ่งตัวเดียว วงจร วงจรไหนก็สองกับสาม
มันจะหนึ่ง เนี่ยไว้สองสามไว้สองสี่ทำงานก็คือไม่ได้ติ๊กตัวนี้ก็ไม่ได้ติ๊กตัวนี้เด้งเข้า
อืม
ปั๊บอย่างนี้แล้วพอเวลาทำปุ๊บไม่ได้ติ๊กตัวนี้เด้งกลับไปตัวนั้นตัวเดียว
กี่วิ
สามวิ
สามวิคือหนึ่งสองเด้งกลับปุ๊บอันนี้ทำงานต่อ
แม่น
ต่อไป รอรอ
แล้วมันก็หมุน
หมุนอ๋อแต่ว่าไอ้สองตัวนี้ก็หมุนแล้วก็หยุด
มันก็จะหมุนปุ๊บแล้ว ปั๊บปั๊บ
ไอ้ตัวนี้นะหมุน
อ่า
แล้วก็ปัดครับ
มันก็แม่นมันจะ
แล้วก็หยุดแล้วตัวนี้ก็ทำงาน
มามีทำงานทำงานตัวเดียว
อ๋อกัน
เลยมีเยอะ
เอาไปเลย
ที่มี
เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวมัน มันเนี้ยอยากออนออน ไป
นี่
นี่นี่
อ๋อ นี่คือ
เว็บ
U V W
เว็บ
อ่า
ที่มือรันเลยอ่ะ เออ ถ้าขอนี่มา
มีที่
อย่าง
เอ๊ะเดี๋ยว
ตามเดียวละว่า
เอาปีนี่ไปใส่นะ
ไป U V W อ่ะแค่ V
วงจรเขียนแบบ
อ๋อ
สี่กว่าห้าสี่ห้า
มันแก้ให้สองตัว
แต่ห้าหกเหมือนกันนะ
สามสอง สามเยอะ
ปีเหมือนกันก็เปิดยูทูบพอ
ก็คือมีกี่สีแล้วล่ะ
ๆหืม
มันนานก็
มีมีสีแล้ว
กี่เส้นหรอ
มาครับ
มาขี้ขี้อ่ะ
แม่น
ที่เหลือมาจอกกัน
แค่เห็นการทำงานอะ
ที่เหลือจอกอ่ะ
ขิงเลย
มันก็ยังห้ามอยู่แหละ
เอาตัวครับ
มันเหมือนกันแต่มันเป็นว่าตัวเดียวไง
จริงจริง
ทิ้งจำต่อที่ไป
จริง ปัด
แล้ว
ปัดสองปัด
มันมันจะเป็นอย่างก็ถ้าเปิดนี่มันเอา
เคยมีพวก
ไม่ติดตัวเนี้ยมันจะกดเข้าไป พอมันทำงานมันจะเด้งออกมันจะกดเข้าไป อย่างนั้นเลย
เรียบร้อยแล้ว
อ่าไปดูนะแล้วค่อยลอง
เอาเพิ่มเหมือนห้อง
รอนะลองลองแล้วก่อน
มากันเลย
ครับผม มีสี่คลิป
อันนี้ใช่เลยตั้งแต่สลิปครับ ที่ผมพูดก่อนนะ
อันนี้
ว่า
อันนี้คือ นี่หนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้ไปส่งหนึ่งสองสามอันนี้
เออมีอะไรสักอย่าง
เอามา อันนี้
อันนี้คือ
ถ้าไปสามมัน
มันจะทำให้ไม่ได้ของเขาแล้ว เออลืมไป
แต่เฮียละ
ไอ้
เช็คปีนี่กัน
ไม่ ไม่ที่ไม่ได้ถึง
นี่ก็ต้องเช็คทั้งพุ่นกันนี่ก็ต้องเช็คทั้งหมดนี่เช็คที่มอเตอร์กัน
ทำได้เหรอ เช็คที่มอเตอร์สุดท้ายไฟไฟอย่างเนี้ย ถ้าแม่ที่ทำงานมันก็จะตึงหลายไฟ
ลองเช็คตามตัวรอบตัวอันไหนทำงานตัว ไป
อ๋อโอ้ย
มือแบกไปเยอะเนี่ย
ต่อ ทำไม่ได้ก็ลองใหม่
แล้วนะ
มันไม่ไหวนะ
มีหัวก็พี่
ตัวสองนะ มันต้องมีหลวงกับไฟ
จำแล้ว
จำหมดเลย
สองจอนสี่ห้า
มากับสองเดี๋ยวต้อง
ตัวสาม
ได้กันเข้าคิวออกมานี่
เฮ้ยเอาดิ
เข้า
ไม่จับเลย
ก็เข้าไฟออกไฟแล้วเข้าดีเล
มันมีมัน
ดีเล
จะได้
ดีเลเข้าคอย ดีเลสองนะ เข้าคอยออกคอยไป นี่ นี่เข้านี่เข้านี่ อันนี้เดี๋ยวก่อนเข้าจำก่อนนะเป็น ผมได้ต้องไปดู
อ่านี่คือตัวที่สามนะ
คนลืมแล้ว
เดี๋ยวจะเคลียร์แล้วเพื่อน
ลืมจะเขียนอะไรไปเลยใช่ปะ
ตอนที่ต่อย
ตัวนี้นะ
ตัวหลังวิ่ง
ผมแข่งเออ
การเล่นเดิม
แต่แต่ว่าไฟเข้าไอ้ดีเลยครับคอยให้เหมือนเดิมนะ
มีไว้ไอ้เหี้ย
จบ
เอาละวะ
เช็คเช็คกัน
ต่อวงจรกำลังและควบคุมเสียงนะครับ เราจะมาทดสอบมอเตอร์กันนะครับ เปิด เอ็กซ์ ศูนย์ มอเตอร์หนึ่งเฟสจะทำงานครับผม กดสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง มอเตอร์หนึ่งเฟสจะหยุดทำงานครับ
อันนี้ ตัวนี้นะครับ
กดสวิตช์ เอ็กซ์ สอง มอเตอร์สามเฟสจะทำงานครับ กดสวิตช์ เอ็กซ์ สาม มอเตอร์สามเฟสจะหยุดทำงานครับผม
สามหาตรงไหนวะ
กดสวิตช์ เอ็กซ์ สี่
ดูบอกคิง
มอเตอร์หนึ่งเฟสและสามเฟสจะหยุดทำงานครับผม
ไอ้รอคนดูนะ
และถ้ากดสวิตช์ เอ็กซ์ ห้า คือ Overload Trip ครับผม มอเตอร์หนึ่งเฟสและสามเฟสจะหยุดทำงานครับ
ได้ได้
ขอบคุณครับ
ครับ